มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนละครึ่งเฟส3ให้เพิ่มเป็น 6,000 เมื่อวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่ 3 เปิด 2 ช่องทาง กกร.มีข้อเสนอรัฐบาลให้พิจารณาเพิ่มเงิน ในคนละครึ่งจาก 3,000 เป็น 6,000 บาทต่อคนนะคะ เพื่อให้มีเม็ดเงินช่วยฟื้นระบบเศรษฐกิจ ดีเดย์วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 64 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา เปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หนึ่งในมาตรการเยียวยาโควิดช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน กระตุ้นเศรษฐกิจได้รับผลกระทบอย่างหนักในช่วงโควิดนะคะ โดยกระทรวงการคลังกำหนดรอบให้ใช้สิทธิ์ 3,000 บาทจำนวน 31 ล้านสิทธิ์ โดยย้ำว่าทุกคนต้องลงทะเบียน แม้จะมีสิทธิ์ในโครงการเฟส 1 แล้วก็เฟส 2 มาแล้วก็ตาม โดยลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ได้ 2 ช่องทางก็คือ www.คนละครึ่ง.com และแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ให้สิทธิ์ 31 ล้านคน ไม่ตัดสิทธิ์ผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 1 และ 2 กลุ่มนี้ต้องลงทะเบียนสมัครทางเว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com หรือว่าแอปเป๋าตังนะคะ โดยกดในแถบโครงการคนละครึ่งสำหรับแอปเป๋าตังคนเก่าได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 1 และเฟส 2 ไม่ได้สิทธิ์เพิ่มคนละครึ่งเฟส 3 โดยอัตโนมัติตามที่หลายคนเข้าใจนะคะ คนใหม่อีก 16 ล้านสิทธิ์ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ทางเว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com ค่ะ สิทธิ์ 3,000 บาทในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 แบ่งจ่าย 2 งวดนะคะ งวดแรก 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายน 64 จำนวน 1,500 บาท งวด 2 นะคะ 1 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 64 จำนวน 1,500 บาท สามารถสะสมใช้ได้ถึง 31 ธันวาคม 64 ขณะที่วันที่ 9 มิถุนายน 64 ในการประชุม คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือว่ากกร.ซึ่งประกอบไปด้วยภาคเอกชน 3 สถาบันก็คือสมาคมธนาคารไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และหอการค้าไทย ประจำเดือนมิถุนายน 64 ที่ประชุมมีข้อสรุปเสนอ รัฐบาลให้พิจารณาเพิ่มวงเงินโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ จาก 3,000 บาทเป็น 6,000 บาทต่อคน เพื่อช่วยให้เม็ดเงินสะพัดในระบบของเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเป็น 1.8 แสนล้านบาท ให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นขึ้นเร็วแล้วก็โตตามเป้าหมายไตรมาสที่ 4 ปีนี้ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้คงมีการพูดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเสนอรัฐบาลต่อไป ที่ประชุมกกร.ยังเสนอให้รัฐนะคะเร่งฉีดวัคซีนให้ได้ตามเป้าหมาย โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์ รวมไปถึงพิจารณามาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้ให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ